เพื่อนรักข้ามมิติภาค 3 ปัจฉิมบทแห่งสงครามเทพ เขียนโดย Deus Deorum จัดทำหนังสือเสียงโดย Channel Thai Audio Books หมายเหตุ วรรณกรรมเรื่องนี้อาจมีคำพูด ภาษาวัยรุ่นที่เหมาะแก่ผู้ฟังอายุ 13 ปีขึ้นไป ผู้ฟังที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ นอกจากนี้ บุคคล สถานที่ในเรื่องเป็นเพียงเรื่องสมมุติ ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับบุคคลสถานที่ที่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ บทที่ 22 การต่อสู้ในโรงเรียนอีกครั้ง Iterum in Schola Proelium ผมได้แต่มองจ้องตอบกลับไปมองชายที่สวมเสื้อคลุมสีดำตรงนั้น หน้าตาที่ไม่เปิดเผย นอกจากดวงตาที่ส่องประกายสีแดงให้เห็นได้ชัดเจนจากตรงนี้ แกเป็นใครอ่ะ ผมร้องถาม สัมผัสได้ถึงพลังอำนาจเวทมนต์ที่แผ่ซ่านออกมา ออกมาจากร่างของเด็กนั่นได้แล้ว อย่ามัวแต่เสียเวลาเลย พวกข้าตามหาท่านมานานแล้วนะ ตามคำสั่งของท่านบาโฟเมต เรามีเรื่องที่จะต้องสะสางกัน ชายในชุดคลุมสีดำบอก มันพูดเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย เทนถามไปด้วยสีหน้างุนงง แต่งตัวอย่างกับคนบ้าคอสเพลย์ไหนๆก็ไหนๆละ ช่วยไปตามภารโรงมาช่วยเปิดประตูหน่อยดีวะ เขาร้องถามไปแบบคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่ แต่ชายลึกลับยังคงไม่ตอบและจ้องเขม็งมาที่ผมราวกับมุ่งร้าย หนูชักจะกลัวหนักกว่าเดิมแล้วนะคะพี่ดิน นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย หญิงถามเกาะแขนผมแน่น จะทำยังไงดีอ่ะ ผมควรจะพูดอะไรที่สมควรออกไปตรงๆเลยไหมอ่ะ หรือว่าแกล้งทำเป็นไขสือไปน่าจะดีกว่าหรือเปล่าเนี่ย พูดอะไรอ่ะ ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย ผมโต้กลับ ถ้าไม่คิดจะออกมาดีๆ เดี๋ยวข้าจะทำให้ท่านออกมาเองนะ อีกไม่นาน เทพอีก4คนที่เหลือที่อยู่ที่นี่ก็จะโดนเก็บไปในไม่ช้านี่แหละ ม้าป่าเพลิงของข้าไม่ได้กระจอกอย่างโกเลมที่เคยเจอมาหรอกนะ ชายลึกลับยังพูดต่อ และไม่ทันที่ผมจะได้ตั้งตัวอะไร มันก็เอามือวางไว้บนม่านมุ้งลวด ก่อนจะระเบิดพลังคลื่นแม่เหล็กเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนม่านแม่เหล็กเกิดการยุบตัว ส่งเสียงเอียดอาร์ตแล้วม่านเหล็กก็ถูกทำลายลงโดยสิ้นเชิง เฮ้ย แม่งเป็นปีศาจหรือเปล่าวะเนี่ย เทนร้องก่อนจะลากผมพุ่งไปยังม่านเหล็กอีกจุดที่เป็นทางลงของอาคาร พลางพยายามหาทางเปิดม่านเหล็กไปให้ได้ มาช่วยกูหาวิธีเปิดเร็วก่อนที่ไอ้บ้านั้นจะลงมา ไม่มีทางหนีแน่ นอกจากจะสู้อย่างเดียว ผมพึมพำฮะ สู้ นายเนี่ยนะ จะสู้กับไอ้ปีศาจนั่นเนี่ย เทนโวยวายเสียงหลง พวกนายหลบอยู่ให้ติดพื้นมากที่สุดตรงนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นบันไดไปหามันเอง เผื่อจะถ่วงเวลาได้ ผมอธิบาย มึงจะบ้าเหรอ เทนร้องแต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรต่อไปได้ ชายสวมเสื้อคลุมคนนั้นก็ค่อยๆเดินเหมือนเลื่อนไหลลงมาที่ชานพักใกล้ๆ พร้อมกับยื่นมือออกมา นอริเทควิดฟาเคียม มันร้องด้วยภาษามนตรา และตัวผมก็แข็งราวกับโดนตรึงก่อนที่จะมีแรงผลักจากมือที่มองไม่เห็น กดผมตรึงตราอยู่ติดผนังทันที สวยแล้วไง ผมอุทานออกมาเมื่อถูกทำให้ขยับไม่ได้แบบนี้ หญิงกรีดเสียงหลงเมื่อเห็นภาพตรงหน้าก่อนจะเป็นลมล้มพับไป ส่วนเทนเมื่อเห็นว่าผมอยู่ในอันตรายก็พุ่งตัวออกมาช่วยผม โดยมุ่งไปหาชายลึกลับ พร้อมจะต่อยเขาเต็มแรง แต่ว่าชายลึกลับเพียงแค่วาดมือเป็นสัญลักษณ์บางอย่างอย่างรวดเร็ว แล้วชี้มาที่เทน เขาก็ทรุดตัวลงกับพื้น ร้องเสียงดังเมื่อถูกพลังนั้นชกจังๆเข้าที่กลางดั้งจมูก ก่อนที่เขาจะลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้น หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้บ้า ปล่อยคนบริสุทธิ์ไป คนพวกนี้เขาไม่รู้อะไรด้วยเลย ผมต่อรอง งั้นก็ออกมาซะธรณีเทพ ต้นเรื่องทั้งหมดก็อยู่ที่ท่านนั่นแหละ อย่าให้ท้าความกันมากนักเลย บัฟโฟเมตต้องการตัวท่าน และขอให้ท่านออกมาจากร่างเด็กผู้ชายคนนี้ได้แล้ว อย่าให้ข้าต้องพูดอะไรมาก มันยังคงพูดต่อไปก่อนที่ผมจะรู้สึกถึงแรงกดที่หน้าอก จนเริ่มจะหายใจไม่ออก อย่าคิดว่าพวกมาจิสเตอร์ที่เหลือ จะมาช่วยท่านเลย มีแต่ท่านเท่านั้นล่ะ ที่ต้องช่วยตัวเอง ไอ้บ้าเอ้ย ผมร้องออกมาเสียงดังอย่างหงุดหงิดที่ทำอะไรไม่ได้ แล้วผมก็รู้สึกแน่นหน้าอกมากขึ้น มากขึ้น รู้สึกตัวเองหมดท่าที่ไม่สามารถทำอะไรได้ แม้แต่จะทำให้ตัวเองรอดจากสถานการณ์นี้ ชายในเสื้อคลุมย่างสามขุมใกล้ๆเข้ามา ใกล้เข้ามา แล้วก็ค่อยยื่นนิ้วมืออันเหี่ยวแห้งของมัน แตะลงที่หน้าอกผม เอวานี มันพูดราวกับร่ายมนต์ ทันใดนั้นเกิดรัศมีแสงรอบใต้เท้าของผมเป็นสีส้มเจิดจ้าพุ่งขึ้นมา พร้อมกับความร้อนระอุที่คุอยู่ในอก จนผมแทบจะอยากตายไปจากตรงนี้เสียให้ได้ และผมก็ร้องลั่นด้วยความทรมาน แข็งใจไว้
แข็งใจไว้
เสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างในตัวผม เป็นเสียงของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เหมือนผมจะเคยได้ยินมาหลาย ๆ ครั้งก่อนหน้านั้นในฝันที่มันเลือนหายไปนานมากแล้ว มันยังไม่ถึงเวลา แม้ว่าจะใกล้แล้วก็ตาม อดทนไว้นะ ดิน เสียงระเบิดดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อผมรู้สึกตัวว่าตอนนี้ร่วงกรูดลงกองกับพื้นแทนที่จะถูกตรึงตราอยู่กับผนังด้วยเวทมนต์ และพลังลมมหาศาลก็ซัดทุกอย่างกระเจิงไป รวมถึงตัวชายลึกลับคนนั้นด้วย จึงให้มนตราที่หมอนี่เสกออกมาหยุดชะงักไปชั่วขณะ มันเซไปนิดหน่อยก่อนที่จะวาดมือเป็นสัญลักษณ์ แล้วเกิดวงเวทสีเขียวขึ้นมากลางอากาศซัดอัครวินที่กระโจนเข้ามาโจมตีเสียจนกระเด็นลอยกลับไป ไอ้ชายชุดคลุมนี่แหละ น่าจะเป็นคนเดียวกับที่เจอสองสามหนก่อนแน่ๆ ระวังนะเวนดี้ เสียงมีหน้าร้อง พร้อมๆกับที่อัครวินดีดตัวกลับกลางอากาศหลังจากถูกพลังโจมตีนั้น อย่าคิดจะใช้พลังของท่านณที่แคบๆแห่งนี้ล่ะ มันรีบบอกก่อนจะขยายม่านพลังงานแม่เหล็กออกรอบตัว เพื่อกันไม่ให้ใครเข้ามาใกล้มากกว่านี้ เสียงสัญญาณแม่เหล็กไฟฟ้าลั่นเปรี้ยเปรี้ยลั่น ก่อนที่ผมจะถูกพลังที่มองไม่เห็นผลักกลับไปติดกำแพงอีกครั้ง แล้วก็ค่อยถูกลากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างแรง จนอยู่ใกล้กับเพดาน มาเจอกันอีกแล้วนะไอ้ไฮบริดโม่ง แกจะเปิดเผยตัวได้หรือยังว่าพวกแกจะทำอะไรกันแน่ อัครวินร้องตะโกนถามเมื่อเขากลับมายืนเผชิญหน้าอยู่ใกล้กับบาเรียม่านแม่เหล็กนั้น พวกท่านรู้อยู่แล้ว ว่าพวกเราไฮบริดชนกำลังจะทำอะไร ชายคนนั้นพูด เรื่องจะครองจักรวาลงี่เง่าแบบเดิมนั่นน่ะเหรอ ยังไม่คิดจะล้มเลิกความคิดบ้าๆแบบนั้นอยู่อีกหรือยังไง อัครวินถาม มันไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนอยู่แล้ว ในเมื่อพวกแกก็ไม่มีทางที่จะสังหารคณะผู้สร้างทั้งหมดได้ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนๆก็ตาม ถ้ามันทำได้ง่ายๆแบบนั้น พวกแกก็คงทำได้ไปนานแล้วไม่ใช่หรือยังไง ส่วนหนึ่งเพราะมาจิสเตอร์ทั้งหกไม่เคยอยู่ที่เดียวกันไม่ใช่เหรอ ไฮบริดตัวนั้นกล่าว ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว โอกาสนั้นมาถึงแล้ว แค่รอเวลาตามที่ได้ถูกพยากรณ์ไว้เท่านั้น พยากรณ์อะไรกันอีก ที่ถามบ้าง ทุกคนกำลังยืนก่อกลุ่มกัน ประจันหน้ากับไฮบริดปีศาจ อย่านึกว่าในกลุ่มของพวกท่านจะมีแค่มาจิสเตอร์แห่งแสงสว่างเท่านั้นที่มองเห็นอนาคตได้ ไฮบริดของเราก็มีคนที่มีอำนาจแบบนั้นเหมือนกัน มันบอก นีน่ากับที มองหน้ากันเหมือนกำลังสำคัญอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะมองมายังผมที่กำลังถูกแปะติดผนังอยู่กับกำแพง แล้วแกมายุ่งกับดินทำไมไม่ทราบ อัครวินเข้าเรื่องเพื่อเข้าสู่การเจรจาต่อรอง ใครๆก็รู้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ไฮบริดตัวนั้นพูด โดยเฉพาะท่าน น่าจะเป็นคนแรกด้วยซ้ำที่รู้ว่าเด็กคนเนี้ยพิเศษ แล้วมันยังไง อัครวินซักต่อ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไม ไฮบริดที่มีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนยุคก่อนทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ ไฮบริดตัวนั้นกล่าวเพิ่ม ถ้าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นไฮบริดที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ เพราะอะไรเขาถึงเป็นคนในยุคปัจจุบันล่ะ ไม่ลองคิดดูหน่อยหรือยังไงท่านมาจิสเตอร์ พวกท่านเป็นถึงคณะผู้สร้างโลกเชียวนะ เรื่องแค่นี้ก็เดากันไม่ออกเลยเหรอ อย่ามาทำตัวอวดรู้ซะหน่อยเลยไอ้บ้า แล้วก็เลิกปิดหน้าของตัวเองสักที มันงี่เง่ามากที่จะต้องมาหลบหลบซ่อนๆ ไอ้หมาป่าไฟตัวนั้นที่แกล่อพวกข้ามาข้ากำจัดมันไปละ และตอนนี้ถ้าแกไม่ปล่อยดินลงมาแล้วก็ แกจะเป็นคนต่อไปที่จะถูกกำจัดซะเอง อัครวินพูดเสียงแข็ง เหมือนอย่างเคย ข้าชอบการเผชิญหน้า แต่ลองดูนี่ก่อนก็แล้วกัน เพื่อท่านจะเข้าใจอะไรมากขึ้น พูดจบไฮบริดตัวนั้นก็เร่งพลังงานกดผมจนแทบจะหายใจไม่ออก ส่วนอีกฝั่งก็เร่งพลังงานบาเรีย เพื่อไม่ให้อัครวินเข้ามาใกล้ แรงกดอากาศนั้นแน่นขึ้นแน่นขึ้น ราวกับผมกำลังโดนกดให้ร่างแหลกไปกับฝาผนังก็ไม่ปานน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้บ้า หมอนั่นเป็นมนุษย์ อัครวินร้องแล้วพยายามเสกระเบิดอัดอากาศที่เป็นลมพุ่งเข้าใส่บาเรียที่แข็งแกร่งนั้น แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลอะไร นีน่าเองก็ไม่กล้าลงมือทำอะไรมาก เนื่องจากมีคนบริสุทธิ์อยู่ที่นี่อีกหลายคน แถมยังอยู่ในที่แคบ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดประกายไฟไหม้ขึ้นมาได้ง่ายๆ แม้ว่าเราจะมีเทพแห่งสายน้ำอยู่ด้วยก็เถอะ แต่ผมว่าตอนเนี้ยผมอย่าเพิ่งไปห่วงเรื่องของคนอื่นเลย ตอนนี้ผมก็แทบจะทานเอาไว้ไม่ไหวแล้ว หายใจไม่ออก ผมอุทานพยายามดิ้นรนเพื่อฝืนแรงกดดัน แต่เหมือนมันจะไม่ยอมลดละ เฮ้ยตัวออกมาซะ ท่านมาจิสเตอร์ มันพูดแล้วส่งพลังหนักกว่าเดิมอีก ทำแบบนี้ดินจะตายเอานะ ที่ร้องเมื่อเห็นอาการผมไม่ดีแล้ว แต่อัครวินก็ไม่ได้ลดละที่จะอัดพลังใส่โล่ของไฮบริดตนนั้น ในขณะที่ฟ้ามืดลงมืดลงเรื่อยๆ ทีกับนีน่าก็พยายามหาทางที่จะช่วยผม แต่ทว่าพลังของไฮบริดตนเดียว เพราะอะไรทำไมถึงสามารถต้านทานเหล่าผู้สร้างถึง3คนได้เลย มันไม่น่าเชื่อเลยชัดๆอ่ะ ทำไมมันถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ ที่อุทานออกมาเมื่อทุกคนต่างก็สะบักสะบอมกันมามาก รวมถึงก่อนหน้านี้ก็สู้กับหมาป่าเพลิงนั่นกันมาแล้วถึงรอบหนึ่งด้วย พลังมนตราก็คงค่อยๆลดระดับลงมาอีก ผมจะไม่ไหวแล้วนะ ผมพึมพำอยู่ในหัวของตัวเอง ราวกับกำลังจะบอกเสียงอีกเสียงที่ได้ยินในหัวเสมอๆเมื่อถึงเวลาคับขัน ดูท่าว่ามันจะกัดไม่ปล่อยเลยแฮะ เสียงในหัวของผมพูดขึ้นมาอีก น้ำเสียงฟังดูราวกับกำลังอยากจะเล่นสนุกอะไรสักอย่าง รีบทำอะไรสักอย่างเหอะ ผมจะไม่ไหวแล้วนะ ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ มีหวังเละติดกำแพงแน่ ผมยังคงพูดอยู่กับเสียงที่อยู่ในหัวต่อไป ถ้าจะไล่ไอ้หมอนี่ไปได้ก็มีทางเดียว แต่ถ้าใช้พลังนั่นออกไป ก็มีหวังกลายเป็นว่าเราก็ยอมตามมันไปนะสิ เสียงนั้นยังคงพูดอยู่อีก แต่ผมนั้นไม่ไหวแล้วอะเมื่อเจ้าไฮบริดนั่นกดพลังจนกระดูกผมลั่นดังเปรี้ย ในจังหวะนั้นเอง เทนที่ดูเหมือนจะสลบสลายอยู่นาน ก็ได้พุ่งตัวขึ้นมาคว้าเอวเจ้าไฮบริดตนนั้น แล้วโจนใส่ทำให้สมาธิที่มันกำลังจดจ่ออยู่ทั้งป้องกันตัวเองจากเหล่ามาจิสเตอร์ และกดดันให้ผมเผยพลังออกมา เกิดช่องว่างในการป้องกันตัวเองทางกายภาพ มันเสียหลักล้มร่วงกรูดลงไปกองที่บันได พร้อมๆกันกับเทน ซึ่งจังหวะนั้นเองที่ผมถูกปลดผนึกพลังตรึงตรานั้น แล้วร่วงผลอยลงกับพื้นในทันที แน่นอนว่าทั้งสามเทพไม่เห็นโอกาสก็รีบพุ่งตัวเข้าไปหาตัวการเจ้าปัญหาในทันที ชายปริศนาตนนั้นรีบระเบิดพลังแม่เหล็กซัดเพื่อที่จะให้ทั้งเทนและเทพทุกคนกระจายออกไป แต่ว่าความไวของอัครวินนั้นไม่มีใครที่จะเหนือกว่าเขาได้แล้วถ้าจะเล่นกันตอนทีเผลอเขาพุ่งไปกดคอหอยของชายปริศนาโดยที่อีกมือหวังจะกระชากฮูดที่สวมครอบหัวของมันอยู่เพื่อดูให้รู้ว่าใครกันแน่ที่อยู่ภายใต้เบื้องหลังแต่ว่ามันก็พยายามใช้พลังมนตราต่อสู้ขัดขืนก่อนที่มันจะสวนหมัดเข้าเต็มแรงไปที่หน้าของอัครวินจนเขากระเด็นไปด้วยแรงส่ง เทนที่ตอนนี้เอาแต่กอดขาของชายปริศนาเอาไว้แน่นปากก็ร้องโวยวาย จัดการอะไรสักอย่างอย่าให้มันหนีไปได้ และในพริบตาที่อัครวินกับนีน่าจ้องตากันแล้วเตรียมจะสวนกลับพลังระเบิดมหาศาลนั้น มันก็สร้างคลื่นแม่เหล็กที่ปล่อยเสียงหึ่งๆรบกวนระบบโสตประสาทออกมาจนพวกเราแต่ละคนต้องปิดหูแล้วก็หายไปในพริบตาเดียวที่ม่านมิติเปิดออกทันควันแล้วเทนก็ร่วงลงกองกับพื้นเช่นกันส่วนผมก็พยายามเอามือป้องตัวเองจากพลังที่สะท้อนออกมาจากผนังหลังจากที่เหล่ามาจิสเตอร์โหมลุยกันไปเมื่อกี้ จริงๆแล้ว เราน่าจะกำจัดมันได้ไม่ยากเลยนะ นีน่าบ่นเสียงเขียวขึ้นมาทันทีเฮ้อ ไม่ยากซะที่ไหนเธอก็เห็นอยู่แล้วเราแทบจะเข้าใกล้มันไม่ได้เลย มันบ้ามากเลยนะที่มาจิสเตอร์กลับเข้าใกล้ไอ้ไฮบริดนั่นไม่ได้เลยสักครั้งอะ แล้วมันก็โผล่มาแบบนี้ตลอดอะ อัครวินกระชากเสียงราวกับอัดอั้นมานาน ยากแน่นอนที่เสริมขึ้นมาหมอนั่นมีพลังงานแม่เหล็กเป็นกระแสเวทมนต์อยู่กับตัว ถือได้ว่าเป็นธาตุผสมพิเศษไม่มีทางที่ไฟลมน้ำอย่างพวกเราจะทำอะไรระคายมันได้ ยิ่งแสงสว่างกับความมืดก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย เมื่อกี้ นายพูดขัดธาตุหลักไปธาตุหนึ่งนะ นีน่าเตือนความจำทีที่กำลังอธิบายอยู่ ไม่ได้ลืมสักหน่อยธาตุที่พอจะสู้ไหวก็คือธาตุดินนี่แหละ เมื่อพูดดังนั้นทีก็เหลือบตามองมาที่ผมแวบหนึ่งแล้วหันกลับไปมองมาจิสเตอร์ที่เหลือทันทีที่ผมขยับตัวได้ผมก็พุ่งปราดเข้าไปหาเทนที่กำลังนอนกึ่งหมดสติกึ่งรู้สึกตัวอยู่ เฮ้ยไอ้เทนนายโอเคไหมอ่ะ ผมซักเพื่อนพลางลากมันมาไว้บนตักก่อนจะตบหน้ามันเบาๆเพื่อเรียกสติมัน อ้ายปวดหูชิบหายเลยอ่ะ เทนบอกสองมือยังคงกุมหูทั้งสองข้างไว้แน่น ผลข้างเคียงจากกระแสแม่เหล็กพวกนั้นน่ะ อัครวินหันกลับมาพร้อมตรงรีเข้ามาดูอาการเทนเหมือนกัน โชคดีที่หูไม่พังไปเลยเพราะนายอยู่ใกล้ระยะประชิดขนาดนั้นน่ะ ในขณะที่เทนยังคงเอามืออุดหูอยู่นั้นเขาก็ค่อยๆยันตัวลุกขึ้นนั่ง พวกนายเป็นตัวบ้าอะไรกันเนี่ยทำไอ้ดินก็ไปเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยอ่ะ เขาถามอย่างสงสัยแต่ก็ดูเหมือนจะกุมสติไว้ได้อยู่ เรื่องมันยาวอ่ะ ผมบอก หมดเวลาจะถามอะไรต่อแล้ว ว่าแล้วอัครวินก็ผลักเทนไปติดผนังอย่างแรงก่อนที่จะเปลี่ยนสีตาของเขาเป็นสีเขียวอย่างรวดเร็วพร้อมกระแสลมที่โหมพัดขึ้นมาจากพื้นเดี๋ยวเดี๋ยวนายจะทำอะไรเนี่ย เทนร้องพยายามดิ้นให้หลุดจากพันธนาการแต่อัครวินก็ตรึงเขาด้วยพลังลมมนตราที่ทำให้เขาขยับตัวได้ลำบาก นายจะรู้เรื่องพวกนี้มากกว่านี้ไปไม่ได้แล้ว เพราะนายรู้ไปมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไร รังแต่จะสร้างปัญหาให้เราในอนาคตเสียเปล่าๆเขาพูดเรียบๆก่อนจะร่ายมนตราเพื่อปรับความทรงจำของเทน ซึ่งก็ค่อยม้อยหลับไปกองอยู่กับพื้น หลังจากที่อัครวินเป่ามนต์ใส่เขาเป็นที่เรียบร้อย งานเดิมๆทำมาตลอดหลายพันปี นีน่าเสริม ความทรงจำของเขาจะถูกแก้ไขไปว่ายังไงล่ะเนี่ย ไม่มีอะไร นอกจากแค่เหนื่อยเกินไปเลยเผลอนอนหลับ เดี๋ยวจะลากหมอนี่ไปวางไว้แถวป้อมยามหน้าโรงเรียนให้มันตื่นเอาเองก็แล้วกัน วินบอก พามันไปส่งบ้านเลยไม่ดีกว่าหรอ ถ้ามันไม่ตื่นอ่ะ ผมถามเพื่อน มองเทนที่นอนแผ่หลาไร้สติอยู่ ไม่ต้องหรอก แบบนั้นมันจะยิ่งน่าสงสัยไปกันใหญ่ อีกอย่าง พวกเราก็ควรจะรีบกลับ ก่อนที่จะดึกไปมากกว่านี้ด้วย เพราะไม่รู้ว่าไอ้พวกนั้นมันจะกลับมาตลบหลังเราอีกเมื่อไหร่ อัครวินเพิ่มเติม แล้วหญิงอ่ะ จะเอาไปวางทิ้งไว้ที่ป้อมยามแบบไอ้เทนไม่ได้นะ ผมร้องทันที เพราะผมรู้ว่าอัครวินต้องไม่แยแสแน่ เดี๋ยวเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ให้พวกเธอนั่นแหละ พาไปส่งบ้าน ยังไงก็พยายามปลุกๆหน่อยก็แล้วกัน นีน่าบอก หลังจากที่ทีใช้มนตราปรับเปลี่ยนความทรงจำเช่นเดียวกันทำให้หญิงยิ่งดูเหมือนหลับลึกเข้าไปอีก หลังจากหมดสติไปด้วยความตกใจ รีบไปกันเถอะ มันมืดมากแล้ว น่าแปลกชะมัดที่ไม่มีภารโรงขึ้นมาตรวจดูความเรียบร้อยบนอาคารเลย ทีพูดแล้วจัดแจงให้พวกเราทุกคนรีบลงจากอาคาร โดยที่ปล่อยสภาพความกระจุยกระจายของสิ่งรอบตัวไว้อย่างนั้น ส่วนม่านเหล็กที่กั้นไม่ให้เราออกมาจากชั้นสองก็สามารถเลื่อนออกได้โดยง่าย เมื่อไม่มีพลังมนตราอะไรเหลืออยู่แล้ว พวกผมกลับถึงบ้านมาในเวลากว่าชั่วโมง หลังจากที่พาหญิงไปส่งที่บ้านโชคดี เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก่อนที่จะถึงบ้านไม่นานนัก ดูเหมือนเธอจะจำอะไรไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อชั่วโมงก่อนหน้า ซึ่งนั่นหมายความว่าเวทมนต์ของทียังคงสำเร็จผลได้เป็นอย่างดี จะมีก็แต่พวกผมที่ทำหน้ากันไม่ถูกเหมือนกัน เมื่อเธอเหมือนจะแปลกใจว่าทำไมตัวเองกลับรู้สึกมึนๆ ซึ่งนั่นก็เพราะผลข้างเคียงกับการเข้าไปยุ่งกับสมองนะสิ แต่ทุกอย่างก็ลงเอยด้วยดี ซึ่งเธอก็กลับเข้าไปในบ้านแต่โดยดี ส่วนผมกับอัครวินก็กลับมาที่บ้านเหมือนเดิม ซึ่งก็โดนแม่บ่นนิดหน่อยว่ากลับบ้านดึกอยู่ แต่ก็ยังพอมีเรื่องให้เราอ้างว่าเราซ้อมกันจนดึก ก็มันใกล้จะถึงช่วงระยะเวลาแข่งแล้วนี่นา ถ้าเปิดเทอมเลยแค่ไม่กี่อาทิตย์ก็เริ่มแล้ว แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือ เมื่อเราทั้งสองคนกลับบ้าน อัครวินกลับไม่พูดอะไรถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเย็นนี้เลย ซึ่งปกติแล้ว อัครวินมักจะเป็นฝ่ายขุดเรื่องพวกนี้มาถกกัน แล้วก็ลงเอยด้วยข้อสรุปอะไรสักอย่าง แต่หนเนี้ยกลับต่างไป เขาเหมือนจะเหลือบตามองผมเป็นระยะระยะ แต่พอผมหันหน้ากลับไปมองเขา เขาก็ทำเหมือนกับว่าไม่ได้มองผมอยู่เสียอย่างนั้นน่ะ หวังว่าต่อจากนี้พวกนั้นคงจะไม่มาราวีอะไรพวกเราอีกนะ ผมเปรยแบบชวนคุย เมื่อเห็นอัครวินนอนหยิบสมุดเล่มเดิมของเขาออกมาพลิกๆ พลางขีดเขียนอะไรลงไป อย่าหวังอะไรแบบนั้นเลย มันไม่มีทางเป็นจริงหรอก เขาบอกเรียบๆ สงครามระหว่างผู้ใช้มนตรามันมีมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วยังไงมันก็จะต้องผลัดกันล่าผลัดกัน หนีแบบนี้แหละ เดี๋ยวพี่ฉัตรก็ฟื้นแล้ว เราคงได้อะไรอะไรจากการมองเห็นอนาคตของพี่ฉัตรแน่ๆ ผมพูดทันที ก็คงไม่ได้รู้มากกว่าที่รู้อยู่หรอก เขาตัดบทอีก ต่อจากเนี้ยถ้าพวกนั้นไม่ตาย พวกเราก็ตายแน่ ไงนายพูดแบบนั้นน่ะ ผมถามเสียงหงอ เราว่าเราเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วล่ะ เกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดเนี่ย จู่ๆเขาก็พูดขึ้นอีก เข้าใจอะไรอ่ะ ผมถามกลับ เข้าใจในเรื่องที่นายไม่เข้าใจนะสิ <laughs> เอาเป็นว่ารีบนอนเถอะ วันนี้เหนื่อยมากแล้ว เดี๋ยวต้องซ้อมอีก 2-3 หน ก่อนจะเปิดเทอมตอนต้นเดือน พูดจบเขาก็เก็บสมุดลงกระเป๋าและขยับตัวลงนอนกับเตียง จู่ๆก็ตัดบท แถมทำตัวเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสียอย่างนั้นทุกที ทั้งๆที่เมื่อเย็นเราเพิ่งจะเจอเรื่องคอขาดบาดตายกันมาแท้ๆ โคตรบ้าชะมัดอะ แต่แน่ล่ะ ผมก็ไม่ได้พูดอะไรออกไปอะ ได้แต่ขบคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องเสียงที่พูดอยู่ในหัวของผมซ้ำแล้วซ้ำอีก อดทนไว้นะ มันยังไม่ถึงเวลา มันคือเสียงของใครกันที่อยู่ในหัวผมอะ แล้วไอ้ไฮบริดที่มันบอกว่า ตอนนี้เทพทุกคนมาอยู่ที่กรุงเทพหมดแล้วมันคืออะไรกันแน่ มันจะเป็นไปได้ไงอะที่ทุกคนมารวมกัน แต่พวกผมยังเจอกันอยู่แค่4 อีก2คนยังอยู่ในความมืดที่ไหนก็ไม่รู้ หรือว่าพวกนั้นจะรู้หมดแล้ว หรือแค่พูดหลอกให้เรากระวนกระวายใจ ต่อให้เดาไปต่างๆนานาก็เปล่าประโยชน์อยู่ดี อีกอย่างถ้าพวกนั้นเจอพวกเราแล้วก็คงจะมารวมก๊วนกันแล้วแหละ ไม่ปล่อยให้อยู่กันแบบนี้หรอก ในขณะที่คิดสรตะวุ่นวายอยู่อย่างนั้น ผมก็ค่อยๆม้อยหลับไปคาโต๊ะเขียนหนังสือที่นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านไปก่อนที่พวกผมจะเปิดเทอม ก็มีการนัดซ้อมกีฬาและซ้อมเดินพาเหรดกันอยู่หลายครั้ง จนทั้งผมและอัครวินก็อ่วมไปหมด นับตั้งแต่ เหตุการณ์ที่เจอไฮบริดเข้ามาล่าพวกผมถึงในโรงเรียน อัครวินก็บอกอย่างเต็มปากเต็มคำว่าโรงเรียนเราไม่ปลอดภัยอีกแล้ว แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะไม่หนีอีก และต้องการเผชิญหน้าลูกเดียวทำให้ผมค่อนข้างใจชื้นมากขึ้น ส่วนพี่ฉัตรแม้ว่าอาการจะดีขึ้นแต่จากที่ทีบอกผม เขาก็ยังไม่รู้สึกตัว และยังคงนอนนิ่งเป็นเสาหลักเมืองอยู่บนที่นอนแบบนั้น นีน่ายังเสริมอีกว่าช่วงเนี้ยเธอสั่งหลอดไฟชนิดพาที่นอกจากให้แสง ยังส่งคลื่นรังสีความร้อนแผ่ออกมา เพื่อฉายใส่พี่ฉัตรในตอนกลางคืน เพื่อเร่งให้พี่ฉัตรฟื้นฟูร่างกายให้เร็วที่สุดด้วย ก่อนที่อะไรๆจะแย่ไปกว่านี้ อย่างกับต้นกระบองเพชรยังไงอย่างนั้นเลย เทนที่นอนเหงาอยู่ที่ป้อมยามเองก็ดูเหมือนจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ได้ จำได้แค่ว่าตนเองเหนื่อยมากและม้อยหลับไป นั่นก็ทำให้เราเก็บความลับไปได้อีกเปลาะ ส่วนน้องหญิงก็ดูปกติ แต่หลังจากที่รับรู้ว่านีน่าป้วนเปี้ยนอยู่รอบชีวิตผม เธอก็เลยเหมือนจะเปรยๆว่าผมคบซ้อนบ้างแหละ แล้วก็พูดทำนองว่าผมไม่ให้เกียรติเธอเลย โดยที่เธอก็บ่นอยู่กับดาวทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างหญิงกับดาวระหองระแหงกันนิดหน่อย หนำซ้ำจากเหตุการณ์ครั้งนั้น มันก็ทำให้ผมได้คิดมากขึ้นว่า บางที ตัวผมเองอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครในตอนนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนที่พวกเรามีเรื่องมารุมมาตุ้มเต็มไปหมด กับพวกล่าค่าหัวไปถวายบอสใหญ่ของพวกไฮบริด ผมจึงพยายามห่างๆจากเธอไป แต่เธอก็ยังคงโทรและแชทมาคุยเล่นเป็นระยะระยะ ก็เลยทำให้เราไม่ได้ขาดการติดต่ออะไร จนกระทั่งเปิดเทอม2อีกครั้งนี่แหละ เหตุการณ์ก็ดูเหมือนจะดำเนินไปตามปกติอย่างเคย เพราะเทนเองก็กลับไปมุ่งมั่นกับการซ้อมอย่างเอาเป็นเอาตาย รวมถึงทุกอย่างกลับสู่ระยะเงียบสงบของมันอีกครั้ง เจ้าเหล่ามาจิสเตอร์เองก็ยังสงสัยว่าพวกไฮบริดมาทำอะไรอยู่กันแน่ ถึงได้แต่แวบไปแวบมา ไม่ออกมาสู้ให้จบๆสิ้นๆกันไปสักทีมัวแต่แอบกันอยู่เรื่อย ชีวิตผมก็เลยกลับสู่สภาวะปกติ ถ้าไม่นับอาการหน้ามืดที่เกิดขึ้นบ่อยมากขึ้น หนักมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงตอนซ้อมควงไม้ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีอย่างที่ควรจะเป็น ช่วงนี้เพื่อนๆเขาไปสอบโควต้ากันนายได้ไปลองสอบกับเขามาบ้างหรือยัง ทัดถามในขณะที่ผมกับแก๊งมือควงคทากำลังยืนอยู่ด้วยกันเพื่อเตรียมเก็บรายละเอียดชุดในรอบสุดท้าย เพราะอาทิตย์หน้าการแข่งขันบอลกำลังจะเริ่มเป็นระยะเวลา1อาทิตย์ หลังจากที่พวกเราหลังขดหลังแข็งซุ่มซ้อมกันมาอย่างนมนาน ยังเลยเหอะ เพราะเอาเวลามาซ้อมอยู่กับนายนี่แหละ ผมบอกในขณะที่กลัดกระดุมเสื้อที่เป็นสูทคล้ายๆทักซิโดสีขาวสลับแดง ที่พวกนี้มันตัดเอามาให้ผมใส่ ดูไปดูมาอย่างกับตัวตลกอ่ะ ไม่ก็นักมายากลพิลึก เออ พอๆกันนั่นแหละ แต่อย่างว่างานนี้มันงานใหญ่ ต้องเอาคนที่เคยดูแลมาช่วยกันทำวางมือไม่ได้จริงๆ ยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เขาเปรยก่อนที่จะเข้ามาจัดปกเสื้อให้ผม หล่อว่ะ ใส่ชุดเนี้ย <laughs> หล่อหาอะไร แม่งอย่างกับตัวตลก ออกไปแบบเนี้ย โรงเรียนอื่นได้ล้อตายเลย ผมบอก นี่ยังไม่นับบรรดารูปถ่ายที่พวกนายแอบเอาไปลงเพจอีกนะ ป่านเนี้ยคนก็คงรู้ไปถึงไหนตอนไหนแล้ว โคตรน่าอายอ่ะ ไม่นี่ เพจชมรมเชียร์โรงเรียนพุ่งกระฉูดมากเลยนะ หลังจากบอกว่านายจะเป็นพรีเซนเตอร์ในการควงไม้เนี่ย ทัดชี้แจง แถมคลิปที่นายควงไม้แบบเทพแบบนั้น ก็มีคนแชร์ไปตั้งเยอะ หลักหมื่นเลยนะ รู้แล้วล่ะน่าผมบอกปัด ว่าแต่เพื่อนนายที่ชื่อวินอะไรนั่น ดูเหมือนเขาจะติดนายอยู่เหมือนกันนะ จู่ๆเขาก็เปลี่ยนหัวข้อไปเสียเฉยๆ หลังจากจัดปกของผมให้เรียบร้อยแล้วยื่นไม้กระทามาให้ อะไรทำให้นายคิดแบบนั้นน่ะ ผมถามกลับ ก็เราสังเกตนายอยู่ตลอดนะ รู้ไว้ซะด้วย เขาเสริม ไอ้คนชื่อวินอะไรนั่น ชอบมองนายตอนที่นายไม่ทันสังเกตตลอด แถมถ้านายไม่รู้อะไร ช่วงที่นายซ้อมแรกๆเขาเดินผ่านแถวนี้บ่อยมาก จนเราเองก็แปลกใจว่าถ้าหมอนั่นเป็นนักกีฬาตัวจริงแล้ว ไงถึงต้องมาด้อมๆมองๆอะไรแถวนี้เป็นระยะระยะ ไม่ไปซ้อมงานตัวเอง นี่นายเป็น stalker หรือเปล่าเนี่ย ถึงต้องมาคอยแอบสังเกตเราเนี่ย ผมถามสีหน้าตกใจ ปกติแล้วอัครวินไม่น่าจะปล่อยให้ตัวเองไปที่สังเกตได้ง่ายดายขนาดนั้น ก็ไม่รู้สิ หรือเพราะว่าเป็นนาย เลยสังเกตมากเป็นพิเศษละมั้ง เขาตอบแล้วคว้าหมวกยื่นส่งให้ผม อาทิตย์หน้าก็ฝากด้วยนะ ว่าแล้วทัดพูด จากนั้นก็ยิ้มกว้างให้ผม ก่อนที่ผมจะรับหมวกมาสวมด้วยท่าทางเก้ๆกังๆ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของ Channel Thai Audio Books ได้ที่ www.facebook.com/thaiaudiobooks นะครับ